โดยที่ map นี้เนี่ยเราจะต้องทำการเข้าไปขโมยผู้หญิงนะครับมาเก็บเป็นคอลเลกชันของเรา แล้วเขาจะทำการฟาร์มเงินให้เราใช่ไหมเฮง ไอ้เฮียนี่ขโมยมิกูไปแล้วไอ้เฮีย เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
โอ้ยโอ้ย กูจะ กระทืบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้านอนเลยเฮ้ยคืออะไรอ่ะอุ้ยกูขึ้นไปยืนบนตัวนางได้ด้วยแม่งเหยียบเฮียกูเหยียบย่ำศักดิ์ศรีนี่นี่นี่ ไอ้เกมแม่งสนุกว่ะ อุ้ยอันนี้คือกูเก็บผู้หญิงได้แล้วเหรอหรือยังไงวะ ตัวละสามดอลลาร์
ต้องออกจาก
ใช่
ต้องออกจากเส้นไปก่อน
อุ้ย
อ้าวเดี๋ยวนะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ๆเพลงก็มันคืออะไรอ่ะ อ๋อไอ้พวกนี้มันหลับ คือมันถึงเวลามันก็จะวิ่งจึงมันหมดเวลามันก็จะหลับสินะ เฮ้ยเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยกูเข้าใจ mechanic เกมแล้ว อุ้ยกู escape สำเร็จว่ะ แล้วก็ เอาไปตั้ง นี่คือเหี้ยอะไร อุ้ย อุ้ย มันมีใครเอา อะไรไม่รู้มาให้กูสวยมากเลยอะ แบบว่าเป็นสาวอะไม่มันเป็นใครไม่รู้
เจ
มันบอกว่าสวัสดีกูด้วยอะแล้วมันก็เอาของมาให้กูเฮียกูเอาวางเลยนี่เฮงดู เชี่ยไอ้เหี้ยผลิตเงินพันหก ไม่ธรรมดา
คิว
เดี๋ยวฮะ
กูเข้ามาในแบบเนี้ย แต่ว่ากูไม่มีที่อยู่อะ มันไม่มีบ้านกู
<laughs> อ้าว
ชื่อกูอยู่อยู่อยู่ที่ไหนสักสักสักถังเลย
<laughs>
เนี่ย
เอาแล้วมึงเข้ามาได้ยังไง
ไม่มี
นี่ที่ไหนแล้วมันที่ไหนจะเป็นบ้านของมึง
ไม่รู้
เอ้ยนี่มันบ้านมารุซุยอะ เอ้ยเจดไอ้
คือกลายเป็นโฮมเลสมีคนมาที่บ้าน
เอกไม่มีบ้าน เฮ้ยมึงดูบ้านไอ้เจดดีเฮ้ยเฮงจะให้อะไรกูโหยเซเลอร์มูน
เนี่ยวิ่งแล้ว
โหเชี่ยมึงดูบ้านเขาดิที่เขามีเมกุมินมีราชามด มี ใครอ่ะ <laughs> ราชาโจรสลัดเหรอ
เว
มีทัตสึมากิด้วย แล้วก็มีเอ่อตัวอะไรไม่รู้เออร์เรอร์เออร์เรอร์แฮกเกอร์แมน นี่คือแบบว่าเฮ้ยเชี่ย นี่มึงเป็นโกคูหรือมึงเป็นจือจี้เนี่ยมึงตัวเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ย
ขโมยไหมเอ้ยคิวขโมยตั้งห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลยเหรอ
ห้าหมื่นเลยสมงล้อได้ห้าหมื่น
กูกูกูไล่เก็บเงินกูไล่เก็บเงิน สรุป map มัน มีอะไรอีกหรือว่าแค่นี้
เออตื่นแล้ว บอกนอนนอนไม่หยุดตื่นเลย
อ้าว อ้าว
วันนี้ปวดตำรุน
แล้วเราจะหา ตัวอื่นนอกจากในนี้ได้ยังไงอ่ะ มีตัวอื่น
นั่นน่ะมันก็ขึ้นอยู่ด้านบนว่าการันตีตำนานในอีกสองนาทียี่สิบเอ็ดวิอ่ะ
อ๋อ เอ้ยนี่ใครอ่ะบดจิไอ้เหี้ย ทำไมบดจิมันหัวโล้นวะข้างหลัง ไอ้หัวจีหัวโล้นเอง หุยเฮง
เออเออคิวคิว
อืมไปแล้ว
คนยังตื่นแล้วคิว
ดึงดึง
ไอ้
ดึงดึงนี่เชี่ย กูเก็บทัสซูสมาได้ มีพระจันทร์เป็นสีชมพูเฮ้ยประธานลีอาร์ตเฮ้ยเต้นไม่หยุดเลยอะเต้นท่าเหมือน
บ้านของ
เอ บี เอ เลย เชี่ยนี่คือตัวอะไรอะจากการ์ตูนเรื่องอะไรอะ หรือว่ามันไม่
ไม่รู้เลย
มันไม่ต้องมีการ์ตูนก็ได้เหรอ
ไม่
หรือว่าเรื่องมั่ว
ไอ้การ์ตูนนี่ไม่ใช่ไอ้นี่ก็มิกุไอ้นั้น
อ๋อไอ้นี่ไอ้หัวเรื่องชมหัวชมพูชมพูนี่มาจากอะไรสักอันหนึ่งของ
ไม่ใช่
เอ็ม วี ดังๆ
ๆหัวชมพูชมพู
ที่มีหัวหลอดอะ
อ๋อนี่มันเทโท
หัวหลอด
เอาตัวนี้ไปได้ไหมคิว
ตรงไหน
ไอ้คนยักษ์อะ
กูก็อยากได้เหมือนกันนะ
เอาคนยักษ์เก็บเข้าคอลเลกชันได้ไหม
แม่งไอ้เหี้ยนี่มันโคตร fetish ในตำนานเลยแบบว่าสาวตัวยักษ์อะเหี้ยโอ้ยเข้ามาอยู่ในไหนเนี่ย
แล้วทำไมตัวกูสไลด์ ลื่นลื่น
เอ้ยลื่นลื่น <laughs> อุ้ยนี่อะไร นักบอลเหรออิซางิเหรอโอ้ยเหี้ยโดนตีเลย
เออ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 ตีมาแล้วซุยตีมาแล้วซุยลุมลุมลุม
อืม
ลุมลามะ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งว่าแต่
เออ
baddie นี่มันแปลว่าอะไรเนี่ย เชี่ย นี่ทัตสึมากิให้ตังค์เยอะมากเลยทัตสึมากินี่รวยใช่ไหม ตามเนื้อเรื่องแล้ว
เข้าใจว่ะคิว
อะไรวะ
คนในเซิร์ฟมันมีกันอยู่ส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนบ้านก็มีห้าหลัง แล้วบ้านกูอยู่ไหน
<laughs> เชียนี่ homeless ไม่มีบ้าน
อีก
ดูโกคูโกคู
ไหนไหนไหน
คูโกคู
อีกลื่น
เฮ้ยอยากได้โงกุล อุ้ย
อย่าอย่าซ้อนกันอ่ะ
กูรอกูรอสาวๆอยู่กูรอสาว
เอ้ย ยศชา
เฮ้ย
ลากกันแล้ว คิวคิวถือลูกกับใครอะ
ใครไม่รู้อ่ะเอ้ยไอ้นี่มันคนที่เคยให้ของกูนี่หว่า
แล้วใครได้เอ้ยได้คู่เลย
ๆเออได้สองคนเลย
ได้คู่เลยเฮียโอ้โหแม่งโคตรเกมขี้บั๊ก ความรัก ความหายากระดับ mythic หู
ระดับมอนโอ้ย ยามันตื่นมันตื่นทั่วแมปเลยอะ
ตอนนี้กูปลิวไปบนฟ้าสูงมากอะแล้วก็หมุนอะ
เฮ้ยแต่มันก็ได้ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะเว้ยกด
เฮ้ยได้เหรอ สงสัยใช่ว่ะแต่กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูอยู่ที่ไหนอะ
ได้ นั่นแหละเดี๋ยวมึงก็ตกมาตายเองเว้ย
อ๋ออุ้ย
และและของก็จะได้เข้าตัว
อุ้ยเชี่ย กูได้ Pirate Baddie Baddie โจรสลัด เริ่มมีหน้ามีตาเขาแล้วและไหนบ้านมึงเฮง
ไม่ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีบ้าน
นี่แหละนี่แหละอยู่ไร้บ้านนี่แหละ
ไหนดูบ้านเฮงดิมีอะไรบ้าง โอ้ยเชี่ย
ไม่หรอก
บ้านหน้าตาค่อนข้างดูดีอ่ะมีใครไม่รู้ยืนเต้นอยู่ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวต้องขัดขาเพื่อน
อืมไม่ให้เอาไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ให้เก็บ
เก็บอยู่แล้วไม่เก็บอยู่แล้วไม่เก็บอยู่แล้ว
<laughs> เฮ้ย เฮียนี่เฮียนี่เฮียนี่ ว้าวตัว error error มา ไอ้เฮียไอ้ตัวครูดอะมันยังหาไม่ได้เลยเนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะ มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะ
โอ้ย
ผ่านตรงนี้มานานแล้วจริง เฮ้ยได้แล้วเหรอ
อืมแล้วกูเจอไง
เฮ้ย
อืมไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาทันทีเลย no no ไม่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 
ครับเลย
อย่าอุ้ยมันนอนกันแล้วเฮง
ขอความสำเร็จขอความสำเร็จ อืม กูต้องฉุดกระชากเพื่อนลงมา
<laughs> อย่าเลย
เราใช้เพื่อนสำเร็จไม่ได้เราต้องสำเร็จก่อน
<laughs> เนี่ยมันไปสำเร็จกับตัวเองเดี๋ยวนี้
รอรอเลยรอเลย
ไม่ไม่ให้รอไม่ให้รอ เอ้ย นี่มันยังมี มันยังมีจริยธรรม
อยู่บ้านแล้วหนี
นี่ rebirth เลย
นี่เบิร์ดแล้วมันได้อะไรอ่ะบวกเงินเยอะขึ้นใช่ปะ ไอ้ศูนย์จุดห้า
ใช่
ศูนย์จุดห้าบาทหรือว่าศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปคืออะไร Mechanic
ไม่ได้
Baddie ตัวอะไรกัน Mechanic Mechanic
โอ้
School of
ตัวอะไรอะคิว
ไม่รู้อ่ะมันคือ Mechanic Buddy หมายถึงที่กูถืออยู่หรือหรืออะไร
ไม่หมายถึง quest ต่อไป
เชี่ยนี่คืออะไรอ่ะ Aqua Aqua Baddie หน้าไม่เห็นเหมือน Aqua เลย Angel Baddie Crusader Baddie กูเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้คำว่า Baddie มันแปลว่าอะไรวะ ขออนุญาต search ก่อน ตัวร้าย ผู้ร้าย
อ๋อ แต่ว่า
ชี่อ่ะ
แต่ว่าผู้หญิงไม่ดีมา แบบผู้หญิงเลวอะ
อ๋อ โอ้ นี่คือแมปที่เราจะเอาผู้หญิงไม่ดีมาเก็บไว้ในบ้านของตัวเองแล้วก็ให้เขาทำเงินให้เราอ่ะ ชี่อ่ะ แม่งฟังดู
เขาทำอะไร
<laughs>
<laughs> ฟังดูไม่ดีเลย เฮ้ยนั่นไงนั่นน่ะโกคูเลวตรงนู้นนะชิว
ไหนโกคูเลว
นั่นน่ะโกคู Baddie
อ๋อ Baddie โกคู <laughs> ไอ้เหี้ยเก็บแม่มดเก็บแม่มด
อืมรอรอ
โอ้ บายบาย
ตัวความว่าง